ค่ะวันนี้มาพบกับกุลศรีสุวรรณโกลด์จิวเวลรี่ประตูช้างเผือกนะคะ วันนี้ได้นำสร้อยคอน้ำหนัก1สลึงลายใหม่ๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ลายแรกกันเลยค่ะ ลายแรกค่ะก็เป็นลายที่นำเสนอจากวิดีโอก่อนเนาะ ถ้าใครยังไม่ได้ไปดูวิดีโอก่อนหน้านี้ก็ สามารถไปดูได้เลยนะคะ ก็ลายนี้น่ารักมากค่ะ เป็นลายแข็งแรงมาก เป็นลายโซ่ แล้วก็มีคั่นด้วยหัวใจ แล้วก็มีคั่นด้วยเหมือนป้องอะค่ะทุกคน แต่ว่าลายน่ารักมากนะคะ แล้วก็แข็งแรงค่ะ ที่2ก็จะเป็นลายซีตรองออกโปร่งนิดๆนะคะ ลายนี้ก็จะมี ตุ้มนะคะคั่นไว้ด้วยนะคะ จะเป็นตุ้มขัดมันค่ะ ลายนี้น่ารักมากนะคะ ลายที่3ก็จะเป็นลายเหมือนเม็ดแตงนะคะ ก็คือจะมีลายเลสเนาะ แล้วก็จะมีแบบ เหมือนตุ้มคั่นแต่เป็นแบนๆเนาะ เราจะเรียกกันว่าลายเม็ดแตงนะคะ แล้วก็จะมีการชุบสีทองขาวด้วยนะคะ ลายต่อมานะคะก็จะเป็นลายเป็นแบบลายอิตาลีนะคะ ลายนี้เส้นเล็กน่ารักมาก แล้วก็วิงวิงด้วยค่ะทุกคน ใส่กับจี้เล็กๆน่ารักน่ารักได้เลยเนาะ ลายต่อมาก็จะเป็นแบบลายโซ่ซีนะคะ ก็โซ่ซีดีค่ะ ลายนี้ก็จะชุบสีทองขาวเช่นกันค่ะ สามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนได้ตามราคาทองปกติเลยนะคะ พวกชุบสี นี่นะคะก็คือแข็งแรงนะคะ แล้วก็มีการชุบสีถ้าใครแบบ อยากใส่ทองนะคะ อยากให้มันดูแบบไม่อันตรายก็แนะนำเป็นแบบพวกชุบสีเลยค่ะ ลายต่อมาคล้ายๆกันค่ะ แต่ว่าลักษณะจะเป็นลายกล่องค่ะ อันนี้ก็จะมานำเสนอสำหรับพระสำเร็จโรงงานนะคะ ที่ทุกคนสามารถซื้อแล้วเอาไปใส่ได้ค่ะ ราคาจับต้องได้ไม่แพงเกินนะคะ ถ้าใครอยากดูก็คอมเมนต์นะคะ บ๊ายบาย